คือความจริงอะเราไม่ได้พุ่งเป้านะครับในเรื่องของ ทั้งการจะท้าทายเรื่องของการ เรียกว่า ต้องมาคาดคั้นเอาคำตอบหรืออะไรยังไงนะในความเป็นจริงมันก็คือเรื่องของการ วิเคราะห์นะทางด้าน วิชาการนะครับว่า ในเมื่อมันมี มาตรฐานนะในการตัดสินเนี่ย คือพอเวลาเราถามพอเวลาเราถูกถามนะก็จะถูกถามว่า นบีเคยทำไหม นะซอฮาบะห์เคยทำไหม ซึ่งพอเวลาเรา ยกตัวอย่างไปเนี่ยนะครับ มันก็มีหลายคำถามอย่างเช่นประเด็นอาจารย์อาลีคานพูด เชคอิบนุตัยมียะห์เนี่ย ที่ว่าเขียน อายะฮฺอัลกุรอานใช่ไหม บนหน้าผากนะครับก็คือวะกีลายาอัรดุบละอีมาอะกี วะยาซะมาอุอักลิอี วะกีฎัลมา วะกีฎัลมาเนี่ยก็ดูซับน้ำเหือดแห้ง นะ ก็มาอิงกับ เรื่องของ เลือดกำเดา นะ ซึ่งมันก็มีตอบความจริงมีคนตอบมานะอาจารย์มีคนตอบมาแต่ว่าเสียงเขาอาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ คำตอบโดยรวมของเขาก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่เปิดกว้าง นะเป็นเรื่องที่เปิดกว้างคือคุณจะทำรุกยะห์คุณจะทำอะไรคุณจะเอาอายะไหนมาอะไรยังไงเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเปิดกว้างอยู่แล้ว นะจะมา บอกว่ามันเป็นบิดอะห์เป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับซึ่งประการแรกก็คือว่า นี่เป็นคำตอบส่วนตัวของเขาเพราะว่าพอเวลาเราไปดูคนอื่นเนี่ย มันจะมีบางเล่มผมจำไม่ได้ คนไหนที่มันแปลมาเป็นไทยด้วยมึงนะครับที่ประมาณว่าถ้าเป็นโรคนี้ให้อ่านอายะนี้ใช่ไหมถ้าเป็นอาการอย่างนั้นให้อ่านอายะนั้นเนี่ย เขาก็ถามคนซึ่งไม่ใช่คนนี้นะอีกคนนึงก็แนวเดียวกันนะก็ถามว่านี่เอามาจากไหนนบีเคยทำไหมนบีเคยสอนไหม ไอ้คือคำถามพวกนี้ก็ยังมีอยู่ ส่วนตัวเขาเองกระโดดมาตอบก็มาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเปิดกว้าง
ซึ่งขออนุญาตนิดนึงซึ่งล่าสุดไม่นานนี้ก็ที่อาจารย์บาชีพูดไปก่อนจะออกอีดเนี่ยก็ยังบอกอยู่ว่าอะไรนะ
อืม
ตักเบสเป็น JAMAAH เนี่ยเป็นบิดอะห์
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าคนที่ตอบกับอาจารย์ซับรีเนี่ยเขามองว่าเรื่องนี้เป็นเปิดกว้างด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้พูดเสริมนิดนึงเชิญต่อครับ
ครับ อืม เขาก็ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องรุกยะห์เอากุรอานมา มารักษามาทำนู่นทำนี่เนี่ยคือมันก็เปิดกว้างอยู่แล้วนะครับแต่ความจริงก็คือมันมีคำถามความจริงมันเปิดกว้างลักษณะไหนเพราะว่า คุณกำลังบอกว่ามันมีคุซูซียะห์บางอย่างของบางอายะห์ ที่มัน work กับบางอาการ คือถ้าเกิดว่ามองแบบนี้เนี่ยแล้วก็ มันมีคำถามว่านบีสอนไหมนะครับ
อืม
มันก็ควรจะถามได้กับทุกคนว่าตกลงแล้วแบบเนี้ยนบีสอนหรือนบีไม่สอนนะครับหรือว่าเราสามารถที่จะอิจติฮาดได้นะอันนี้ก็คือหนึ่ง สองก็คือว่าสรุปแล้วเนี่ย พอเวลาเขาตอบมาเนี่ย เขาก็ตอบว่าเออมันเป็นเรื่องเปิดกว้าง ซึ่งมันเป็นการสวิตช์คำตอบอาจารย์ พอเวลาถามเราถามว่านบีเคยทำไหมซอฮาบะห์เคยทำไหม
อืม
แต่พอเวลาตัวเองจะตอบไม่ตอบละเรื่องว่านบีเคยทำหรือนบีไม่เคยทำ พูดว่ามันเป็นเรื่องที่คือมีหลักการและมันเป็นเรื่องเปิดกว้าง
มีหลักการมาโดยพัน
อ่า มีหลักการอยู่แล้วแล้วก็ เหมือนกับเป็นกรอบนะกรอบของรุกยะรุกยะใช่ไหมจะเอากุรอานมารักษาอะไรก็มันอยู่ในกรอบของกุรอาน ก็กลายเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าตกลงเคยหรือไม่เคยทำมันกลายเป็นเรื่องว่ามีหลักการรองรับไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องนี้เรื่องหลักมีหลักการรองรับไหมเนี่ยมันคือเรื่องนิติศาสตร์แท้ๆอ่า
ถ้าผมถามอาจารย์ทับดีนิดนึงถ้าเปลี่ยน จากตักกี้ยุดดีที่มุตัยมียะห์
อืม
เป็นคนพูดคำเนี่ยเป็นตักกี้ยุดดีซุกี้เนี่ยคิดว่าจะได้คำตอบเดิมไหม
อืม ตะกียุดีนุตะเกียอะไรก็
คิดว่าจะได้คำตอบเดิมจากคนนี้ไหม
เหมือนกันไม่ คนละเรื่องเลย
คำตอบจะวนกลับไปเป็นเรื่อง
คือตรงนี้แหละอาจารย์ลีคือความแฟร์คือความแฟร์มันต้องมีคือถ้าเกิดว่าคุณถามคนอื่นด้วยคำถามแบบนี้คุณก็ต้องถามตัวเองได้นะครับถ้าคุณพยายามที่จะหาทางออกให้แนวทางตัวเองแบบนี้คนอื่นก็เอาแนวทางแบบเดียวกัน
ไอ้นั่นอีก
ไปตอบได้ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม